บอกตรงๆนะตอนนี้เราอยากรู้เฉย
หนูไม่ได้ใช้สักเครื่องค่ะ
แล้วมันคนของใคร
แค่เอามาขอมาฝากไว้เฉยหนูไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ฝากอะไรมาจำ
เก็บไว้พัง
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เครื่องเครื่องเครื่องโบราณเครื่องแบบว่าหมดสภาพ
เพราะหนูกำลังจะซ่อมใช่เครื่องมัน
อันนี้มันเก่าเลย
มันมัน
อันนี้คืออะไรพี่
มันช้า
เครื่องที่
นี่ไง อันนี้อันนี้บัตร
ไป
เอ ที เอ็ม อันเดียวกันไหม
อันนี้มันของแฟน
อ่า
อ๋อ
คลิปไหมเดินนะ
ไม่ได้ทำของ
สีแดงนะ
รถ รถเอาไปล้างเหรอ
ใช่อยู่
อยู่ในรถเหรองั้นเดี๋ยวต้องกลับไป
อ่า
เดี๋ยวนะหนูไม่รู้เลยว่าอยู่ในรถไหม
เอา เร็ว
ไม่รู้อันนี้เราดูคร่าวๆเราเรา
อ่า
ถ้าให้แม่พาดู
โอ้โหหมด
ในตู้มีอะไรไหม
อ่า
ไม่มี
ต้องโทรศัพท์มันมีเน็ตแบงก์ของธนาคารนี้เนี่ย
อ่า
เออขอรหัสโทรศัพท์ด้วยครับพี่
เนี่ยเดี๋ยวเธอเอารหัสให้เขา
อ่า
ธกสเหรอคะ
ไม่ไม่ได้จริง
อ่าเน็ตแบงก์ที่ที่ที่อยู่ในโทรศัพท์อ่ะ
ดูคร่าวๆดูดู
โอเค
ขอดูเน็ตแบงก์ที่อยู่ในโทรศัพท์
บัญชีอย่างเดียวอย่างนี้
พอพอพี่บอกได้ตัวผมเลย
หยุด
เข้าเลยไม่ใช่พอได้ตัวเลยเข้า
อ๋อ เอาไปเข้าอย่างนั้นเออเออ
อะไรกันนั่น
ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยอมออกเลยดึงเกมเลย
เดี๋ยวเอา ตัวไอ้ธกสที่อยู่ในเน็ตแบงก์เนี่ย
เออเราก็เอาแล้ว หลอกประตูหลังแล้วบอก
อืมนั่นแหละ
เออ
ไม่จะบอก
คราวนี้
เอาอ่ะ
ไอโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เนี่ย
เออ
มันคือโปรแกรมอะไร
เอออ่าไป ถ่ายถ่ายมาถ่ายมาเออเอา เดินมาใกล้ๆอืมดูสิ โอ้โห เออ
อันนี้ของของเราเป็นทำหน้าที่อะไร
บอก
เออเอา
บอกแน่
ไม่อธิบายอธิบายอธิบายคอมนี่เป็นของใคร
เออ
ของหนู
ของเราใช้เราใช้ประจำไหม
ไม่ไม่ได้ใช้ของหนู
อืม เอาไป
อ่าโอเคและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอันนี้ของใคร
อืม
อันนี้ข้างบนของ
ของใคร
ชี้นะชี้ไป ปัก
แม่บอกของใครก็ไม่รู้
จริง อืมนะอ้าวอ้าว
อ่ะเธอเธอชี้เธอจับ
ยังยังไม่เปิดอะไรนะอันนี้เรายังไม่เปิดอะไร
อันนี้ของหนูของหนู
อ่า
นี่ของเธอนะอ่ะ
สู่บัญชี
อืม
อันนี้อันเดิมแต่ ทอง
อ่ะไม่เป็นไรแล้วไอ้ที่ที่เราใช้ทำอันนี้ล่ะสามัญ
อ่า
กรุงศรีธกสแล้วก็
ธกสเป็นเงิน
กสิกร
เด็กน้อยเข้าค่ะ แล้วก็เป็นเงินฝากที่หนูฝากเงินสงเคราะห์บุตร ทุกเดือน
อืม